หลายคนน่าจะเคยได้ยินคำว่า AI Machine Learning แล้วก็ Deep Learning กันมาบ่อยจนชินหูเลยใช่ไหมครับ แต่เคยสงสัยกันหรือเปล่าว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยสามคำนี้มันคืออะไรกันแน่ แล้วมันเกี่ยวข้องกันยังไง
แล้วถ้าผมบอกว่าไอ้คำว่า AI ที่เราเรียกกันรวมๆเนี่ย จริง ๆ แล้วมันคนละเรื่องกับ Machine Learning หรือ Deep Learning เลยแหละครับ ฟังดูอาจจะเหมือนคำศัพท์ที่หลุดมาจากหนังไซไฟเลยเนาะ แต่ว่ามันมีความลับบางอย่างซ่อนอยู่ครับ
ความจริงก็คือทั้ง สาม คำนี้เปรียบไปแล้วก็เหมือนกับเป็นครอบครัวเดียวกันครับ ซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดเลยนะ ที่จะทำให้เราเข้าใจความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนของพวกมันได้ ลองนึกภาพตามนะครับ ลองจินตนาการถึงบ้านหลังหนึ่งที่ชื่อว่าบ้านปัญญาประดิษฐ์ ในครอบครัวนี้เนี่ยนะครับก็จะมีหัวหน้าครอบครัวที่ชื่อว่า AI หรือปัญญาประดิษฐ์ แล้วก็มีลูกอีก สอง คน คนแรกชื่อ Machine Learning หรือ ML และอีกคนชื่อ Deep Learning หรือ DL ครับ เอาละเรามาทำความรู้จักพวกเขาทีละคนกันดีกว่า
เรามาเริ่มกันที่ลูกคนโตของบ้านนี้กันก่อนเลย นั่นก็คือ ML หรือ Machine Learning นั่นเองครับ เขาเป็นเด็กที่หัวไวมากนะครับ ชอบสังเกต แล้วก็เรียนรู้สิ่งต่างๆ จากประสบการณ์ตรงๆ เลย แทนที่จะรอให้ใครมาคอยบอกทุกอย่าง
แล้วเจ้า ML เนี่ยมันเรียนรู้ได้ยังไงกันนะ คืออย่างนี้ครับ สมมุติว่าเราลองป้อนรูปแมวกับรูปหมาให้เขาดูเยอะๆเลยเป็นพันๆรูป ขั้นแรกเนี่ยเขาก็จะรับข้อมูลทั้งหมดเข้าไปก่อน จากนั้นเขาก็จะเริ่มหา pattern ครับ เริ่มสังเกตลักษณะเด่นๆ อ่า อย่างเช่น หน้ากลมๆ หูแหลมๆ หรือว่าขนฟูๆ จนกระทั่ง พอเราเอารูปใหม่เอี่ยม ที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนมาให้ดู เขาก็จะตัดสินใจได้ทันทีเลยว่า อ๋อ นี่คือแมว นี่แหละครับคือหัวใจสำคัญของ Machine Learning เลย คือการเรียนรู้จากข้อมูลมหาศาล โดยที่เราไม่ต้องไปนั่งเขียนกฎให้เขาทีละข้อๆเลยครับ
เอาล่ะครับ มาเจอกับลูกคนเล็กกันบ้างดีกว่า เขาชื่อ DL หรือ Deep Learning ครับ เด็กคนนี้เนี่ยจะมีความซับซ้อนกว่าพี่ชายของเขาเยอะเลย เขามีวิธีการคิดที่ อืม ล้ำลึกกว่านั้นมากครับ
ถ้าจะให้เปรียบเทียบนะครับ ถ้าเกิดว่า Machine Learning เป็นเหมือนนักเรียนที่อ่านตำราแล้วก็ทำตามคำสั่งเป๊ะๆ Deep Learning ก็จะเหมือนกับเด็กอัจฉริยะเลยครับ ที่เรียนรู้ได้เองโดยสัญชาตญาณจากการมองการฟังนี่แหละ
แล้วอะไรล่ะที่ทำให้ DL เป็นอัจฉริยะขนาดนั้น คำตอบก็คือสิ่งที่เรียกว่าโครงข่ายประสาทเทียม หรือ Neural Network ครับ คือมันเป็นระบบที่เลียนแบบโครงสร้างของสมองมนุษย์เรานี่เอง ซึ่งจะมีเซลล์ประสาทหลายชั้นมากๆ ซ้อนกันอยู่ทำให้มันสามารถทำความเข้าใจข้อมูลที่มันซับซ้อนสุดๆ อย่างเช่นรูปภาพ เสียง หรือแม้กระทั่งภาษาของมนุษย์เราได้อย่างลึกซึ้งเลยครับ
โดยความสามารถที่ว่ามานี่แหละครับ Deep Learning เลยทำในสิ่งที่ ML ทั่วไปอาจจะยังทำไม่ได้ อย่างเช่นการจดจำใบหน้าเพื่อปลดล็อกมือถือ ที่เรารู้จักกันในชื่อ Face ID ไงครับ หรือจะเป็นการเข้าใจคำสั่งเสียงที่เราพูดกับผู้ช่วยอัจฉริยะ การแปลภาษาได้ทั้งประโยคแบบเป็นธรรมชาติมากๆ หรือโหไปจนถึงการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ขึ้นมาเลยก็มี อย่างเช่น การวาดภาพ แต่งเพลงหรือว่าเขียนบทความครับ
เอาล่ะ เราเจอลูกๆทั้งสองคนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็ถึงเวลามาทำความรู้จักกับหัวหน้าครอบครัวตัวจริง ผู้อยู่เบื้องหลังทุกสิ่งทุกอย่าง นั่นก็คือ AI หรือ Artificial Intelligence นั่นเองครับ
คือจริง ๆ แล้วเนี่ย AI เป็นแนวคิดที่ใหญ่ที่สุดเลยครับ เป็นเป้าหมายสูงสุดเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือการทำให้เครื่องจักรสามารถคิดและตัดสินใจได้เหมือนกับมนุษย์ ส่วน ML กับ DL ที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้ก็คือเครื่องมือหรือว่าเป็นวิธีการที่จะพาเราไปให้ถึงเป้าหมายนั้นนั่นเองครับ
เอาละครับ หลังจากที่เราได้รู้จักครอบครัวปัญญาประดิษฐ์กันไปพอสมควรแล้ว ทีนี้เราลองมาดูกันดีกว่าว่าในชีวิตจริง ๆ ของเราเนี่ย เราเจอเทคโนโลยีพวกนี้ได้จากที่ไหนกันบ้าง
ตารางนี้สรุปได้เห็นภาพชัดเจนมาก ๆ เลยนะครับ ลองดูตัวอย่างรถยนต์ไร้คนขับกันก่อน เป้าหมายใหญ่ของ AI ก็คือการสร้างระบบรถที่มันขับเคลื่อนเองได้ทั้งหมดเลย ซึ่งในระบบนั้น Machine Learning ก็จะมีบทบาทในการช่วยให้รถจดจำป้ายจราจรต่างๆ จากข้อมูลที่เคยเรียนรู้มา ส่วน Deep Learning ก็เปรียบเสมือนสมองกลเลยครับ ที่คอยวิเคราะห์ภาพจากกล้องแบบเรียลไทม์เพื่อตัดสินใจ เดี๋ยวเลี้ยว เดี๋ยวเบรกอะไรแบบนี้ หรือในสมาร์ทโฟนของเรานี่แหละครับ การแนะนำเพลงใน Spotify ก็ใช้ Machine Learning ส่วนการปลดล็อกด้วยใบหน้าหรือ Face ID ก็ใช้ Deep Learning ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยก็ทำงานอยู่ภายใต้ร่มใหญ่ที่เรียกว่า AI นั่นเองครับ
แล้วทำไมทำไมการเข้าใจความแตกต่างของเรื่องพวกนี้ถึงสำคัญล่ะ คือมันมีความหมายมากกว่าแค่การรู้ศัพท์เท่ๆเอาไว้คุยกับเพื่อนนะครับ
ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ การที่เราเข้าใจว่า AI ML แล้วก็ DL เนี่ยมันทำงานต่างกันยังไง มันจะช่วยยกระดับเราจากการเป็นแค่ผู้ใช้ ไปสู่การเป็นผู้ออกแบบได้เลยนะครับ เพราะเมื่อเราเจอปัญหาเราจะรู้ได้ทันทีว่าควรจะเลือกใช้เครื่องมือชิ้นไหนมาแก้ปัญหา อย่างถ้าอยากทำระบบแนะนำสินค้า ก็อาจจะเลือกใช้ ML แต่ถ้าอยากทำระบบวิเคราะห์ภาพที่ซับซ้อน ก็ต้องใช้ DL ความเข้าใจตรงนี้แหละครับ คือทักษะที่สำคัญมากๆ ในโลกยุคใหม่เลย
และสุดท้ายนี้ครับ เรื่องราวของครอบครัว AI เนี่ย มันไม่ได้เป็นแค่เรื่องของเทคโนโลยีอย่างเดียวนะครับ แต่มันยังสะท้อนมุมมองที่ลึกซึ้งมากๆ เกี่ยวกับตัวมนุษย์เราเองด้วย มีคำกล่าวที่น่าสนใจมากๆเลยครับ เขาบอกว่า AI ไม่ได้เกิดมาเพื่อแทนที่สมองของมนุษย์ แต่คือภาพสะท้อนความปรารถนาของมนุษยชาติที่จะเข้าใจตัวเอง มันคือความพยายามของเราที่จะเข้าใจว่าความคิด ความฉลาดมันทำงานยังไง ผ่านการสร้างมันขึ้นมาอีกครั้ง ในรูปแบบของเทคโนโลยีนั่นเอง
เพราะฉะนั้นคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ทุกคนได้ลองคิดตามกันก็คือ ในทุกบรรทัดของโค้ดที่เราเขียนขึ้นมาเพื่อสร้าง AI เนี่ย เรากำลังแค่สร้างเครื่องจักรที่ฉลาดขึ้น หรือว่าจริงๆแล้ว เรากำลังสร้างตัวตนของเราขึ้นมาใหม่อีกครั้งกันแน่